สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะวันนี้ผมไม่ได้มาเข้าครัวนะครับ แต่จะมารีวิวนี่ครับที่เห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นสว่านนะครับ อันนี้กล่องมันนะครับ หลังจากแกะพลาสติกห่อหุ้มอะไรเสร็จแล้วก็จะเจอกล่องแบบนี้ วันนี้เอาใจคุณพ่อบ้านแล้วกัน พ่อบ้านงานครัวเนี่ยนอกจากจะทำอาหารนะครับทำอาหารง่ายๆทำอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ รีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านก็มีนะครับ อย่างสว่านเนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นเนาะแต่พอเราได้มาเป็นพ่อบ้านเต็มตัวเนี่ยบางครั้งอ่ะมันก็ต้องการจำเป็นมากๆ เรามีไขควงแฉกไขควงแบนอะไรอย่างนี้แล้วนะแต่บางทีอ่ะผมต้องไปถอดตู้ประกอบตู้อะไรต่างๆซึ่งมันต้องใช้แรงมันมีหลายตัวเป็น10 ตัว สว่านนี่ช่วยได้เยอะมากนะครับจะเจาะแขวนรูปเจาะติดผนังอะไรต่างๆนะเป็นราวแขวนผนังอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้สว่านบางทีต้องใช้เจาะปูนนะครับคุณพ่อบ้านอ่ะมันก็เหมือนกับ จะเปรียบเทียบอะไรกับคุณแม่บ้านดีที่เวลาเขาซื้อเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อบ้านมันก็เป็นเหมือนกัน <laughs> นะครับถ้าไม่บ้าเรื่องรถนะมันจะมีหลายประเภทนะแบบว่าซื้อแบบชอบของแต่งรถอะไรเงี้ยนี่ผมไม่ชอบแต่ผมชอบพวกเครื่องครัวพวกเขาเรียกว่าอุปกรณ์ช่างอุปกรณ์ช่างนะครับถึงมีไว้ก็อุ่นใจอ่ะ <laughs> ได้ดูได้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน ความชอบส่วนตัวด้วยนะครับวันนี้ก็เลยสั่งเจ้าตัวนี้มานะครับเป็นสว่านขนาดเล็กซึ่งคุณแม่บ้านก็ใช้ได้นะครับมันเป็นยี่ห้อ DELTON เนี่ยนะครับ ราคาประมาณ699 บาทเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมา อันดับแรกให้ดูกล่องกันเลยกล่องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกล่องกันกระแทกก็โอเคนะใหญ่ดีนะครับ มีเป็นแบบหนังช้างโอเคอยู่ นะครับอันนี้คือรอบด้านอันนี้คือด้านหน้าจะเขียนว่า DELTON นะครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรเนาะ ตัวเนี้ยจะเป็นแบบล็อกแบบนี้หูมันแบบเนี้ย หูเอามาเกี่ยวตรงนี้แล้วก็ล็อกอย่างนี้ เนี่ยสองด้านนะครับ ตรงนี้จะมีรูอยู่ นะครับเอาไว้คล้องแม่กุญแจนะล็อกไว้นิดหน่อยเนาะ เวลาเปิดก็ นี่ ข้างในนะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะหมดละอันนี้คืออุปกรณ์ทุกอย่างนะครับทุกชิ้นที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะ ทีนี้จะให้ดูว่า ในกล่องนี้เมื่อกี้มันมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับที่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะมีให้เรานะครับนั่นก็คือ คู่มือการใช้งานนะครับสว่านกระแทกไร้สายอันนี้น่าจะเป็น ภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ดอกสว่านนะครับที่แถมมา1อัน น่าจะเป็นสว่าน เจาะไม้เจาะปูนนี่แหละเนี่ยนะครับลองดูน่าจะเป็นเจาะไม้มากกว่าเนาะอันเนี้ย1อัน อันนี้คือแบตเตอรี่ที่เขาแถมมานะครับ2ก้อนนะ ข้างๆจะเขียนว่า DELTON 99 โวลต์นะครับเนี่ย 6.0 แอมป์ลิเธียมไอออน2ก้อนน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมาก นะครับเนี่ย2ก้อนเลยเหมือนกันเด๊ะ เนาะ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่เอาไว้ติดกับ สว่านนะครับเผื่อเอาไว้ห้อยเอวแล้วก็มีน็อตมาตัวหนึ่ง นี่น็อตนี่หนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ติดสำหรับช่างที่ขึ้นที่สูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะ ห้อยเอวแล้วก็มี เขาเรียกว่า ดอกไขควงแฉกมาหนึ่งอันนะครับอันเดียวนะแฉกอันเดียวนะครับนี่ ส่วนอันนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับแท่นชาร์จของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับก็จะบอกว่า อันนี้ ชาร์จเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นแบบ ตั้งโต๊ะนะครับไม่ใช่เป็นแบบอะแดปเตอร์ที่เสียบกับปลั๊กอันนี้เป็นตั้งโต๊ะเลยแล้วก็หัวปลั๊กไฟเป็นแบบที่สามารถใช้กับบ้านเราได้เลยแบบนี้นะส่วนอันนี้เป็นตัวสว่านนะครับซึ่งผมเคยใช้สว่านแบบนี้มาหลายอันเหมือนกันนะแต่อันเนี้ยรู้สึกว่ามันหนัก มันโอเคอ่ะมันแน่นมากนะครับแน่น มี ปรับได้เนี่ย18ระดับครับดูการหมุนเกลียวเดี๋ยวดังแก๊กแก๊กคือมันแน่นมากนะแน่นมาก นะครับอันนี้เป็นหัวมัน นี่ ตัวนี้จะเป็นการปรับนะครับ ปรับซ้ายปรับขวานะครับหมุนเข้าหมุนออกเนี่ยนะ ฮะอันนี้มี3ระบบก็คือสกรู นะครับอันนี้เป็น ไม้หรือว่าปูนนะครับส่วนอันนี้เป็นกระแทกนะครับเราสามารถบิด ข้างในเนี่ยให้มันดังได้นะมันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ เราจะใช้งานแบบไหนเราก็หมุนเอานะครับเพื่อให้เหมาะต่อการใช้งานเนาะ นี่ส่วนระดับเราก็ปรับเอาว่าจะเอาระดับแรงเท่าไหร่ นะครับ นี่ปรับได้ อันนี้คือเท่าที่ใช้มาคือมันแน่นแน่นโอเคเลย นะครับ เวลาจะใส่แบตก็ แค่เอาตรงนี้มาเสียบนี่ นะครับ นี่จะมีไฟแสดงสถานะนะครับ สถานะแบต อันนี้ปรับความแรงนะครับ ระดับ1ก็จะหมุนช้าหน่อย อันนี้ระดับ2แรงมาหน่อย นะครับ เวลาจะใส่ดอกสว่านหรือไขควงนะครับก็ หมุนตัวนี้ ด้านหน้ามันก็จะมีรูอยู่ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ แค่นี้ก็ นะฮะใช้ได้ละ ตัวชาร์จตัวนี้นะครับก็จะมีไฟบอกนะมีไฟบอกเดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดูนะ ตัวนี้นะครับมีไฟบอก เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ เสียบปุ๊บไฟมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้เนาะนะครับเวลาเราเอา แบตเขาเสียบปุ๊บ เขาก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเขาเต็มแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นสีเขียวนะ ครับ ถอดออกก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ใส่ง่ายนะครับใส่ง่ายไม่มีแบบ ไม่ได้ฝืดไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานง่ายด้วยเบาน้ำหนักเบา อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทดลองกับอะไรให้ดูนะเลยไปขโมย ไม้ใต้เตียงของเมียมานะครับเดี๋ยวจะลองเจาะให้ดู เดี๋ยวจะลองเจาะไม้ให้ดูนะครับอันนี้เป็นไม้ลังนะไม้ พาเลต เข้าได้สบายอยู่แล้วอันนี้ลองปรับให้แบบสูงๆหน่อย18เลยนะ สบายเลยครับ เจาะง่ายนะ ปลายนี่มันเหมือนหัวนำมาให้ด้วยนะครับ สบายเลยนะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิว DELTON นะครับสว่าน3ระบบนะครับอันนี้มีกระแทกมีสกรูมีเจาะไม้เจาะ เจาะเหล็กได้นะครับแล้วก็น้ำหนักมันโอเคมากเลยนะฮะผมซื้อมาในราคา699 บาทแล้วก็มี ค่าส่งอีก40กว่าบาทมั้งนะครับ42 บาทนี่แหละก็รวมแล้ว700นิดๆนะครับ เคยใช้แบบนี้มาหลายยี่ห้อนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้มันแน่นดีมันโอเคมากมีกล่องมีอุปกรณ์ให้นิดหน่อยสำหรับหัวสว่านนะบางคนบอกว่าทำไมให้อุปกรณ์มาน้อยจังนะครับเห็นรุ่นเห็นยี่ห้ออื่นๆมันจะมีแบบงอได้มีดอกนู้นดอกนี้ ที่จริงเนี่ยผมเคยใช้มาแล้วก็ไม่ได้เคยใช้พวกบล็อกพวกอะไรพวกนั้นเลยนะคือมันแบบ มันไม่มีโอกาสได้ใช้อ่ะที่จริงใช้หลักๆของเรามันก็มีแค่ ขันสกรูนะครับเจาะ ปูนเจาะไม้เจาะอะไรอะ เหล็กบ้างนิดหน่อยนะครับคือเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้ใช้อะไรหมดทุกอันอ่ะแล้วผมคิดว่ามันแบบ <coughs> มันรกอ่ะเวลาปิดอะไรดีก็หล่นนั่นก็หล่นหล่นไปเรื่อยนะฮะแล้วเราต้องมาเก็บเอามาใส่อันนี้มันอันนี้คือ ใช้เท่าที่จำเป็นถ้าเราอยากจะซื้อสมมติว่าอันนี้ผมได้แค่ดอก หัวแฉกมา ผมก็ไปซื้อไอ้หัวแบนมานะครับที่ร้าน DIY ร้านอะไรราคาไม่แพงเลย หรือใครจะซื้อดอกสว่านที่มันเป็นแพ็คอะนะครับ60-70 อย่างสวยเลยเป็นแพ็คมาเรียบร้อยมีกล่องอย่างดีนะครับเราก็ซื้อมาเสริมแค่นั้นก็พอนะครับไม่ต้องเอาแบบโอ้โหเต็มที่ คือผมเลือกที่มันใช้แบตเตอรี่2ก้อนเพราะว่าเราสลับกันได้ครับ สลับกันได้ว่า อันเนี้ยมันชาร์จอยู่อันนี้ก็ใช้พออันนี้หมดก็เอาที่ชาร์จมาใช้งานสลับกันได้อย่างเงี้ยแล้วมันมีขายด้วยนะแบบเนี้ยเฉพาะแบตอย่างเดียวนะครับก็จะดูรุ่นให้มันตรงอันนี้สั้นแบบนี้ก็ไปซื้อมาเพิ่มได้มีขายอยู่ใน Shopee เนาะใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับลองไปตัดสินใจดูแล้วกันถ้าอยากจะได้สว่านสักตัวหนึ่งเอามาไว้ เผื่อใช้งานนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมีรีวิวอุปกรณ์ ที่ผมซื้อมาใช้ในบ้านนะครับเขาให้มาบ้าง ก็ตามก็จะมารีวิวให้ดูรวมไปถึงการทำกับข้าวอยู่เหมือนเดิมเนาะวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ